ผมได้ทำสูตรน้ำส้มตำปลาร้านะ ใช้ส้มตำได้ใช้ยำทำยำได้นะครับ นะครับสวัสดีนะครับทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะพามาทำน้ำส้มตำปลาร้านะครับ จะใช้เป็นส้มตำก็ได้ หรือจะใช้เป็นยำปลาร้าก็ได้นะครับ เพราะว่าพอดีมีคนขอมานะครับ ผมก็เลยจะทำนะวันนี้นะครับ ก็วันนี้ผมใช้ปลาร้านะครับ350 ml นะครับ นี่คือปลาร้าผมต้มเองนะ ก็ไปดูสูตรต้มปลาร้าได้นะครับ หรือจะใช้ปลาร้ายี่ห้อไหนก็ได้นะครับ ที่เราชอบนะครับ ขวดประมาณขนาดนี้นะครับ300 ml นะครับไอ้350 ml นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำมะขามเปียกนะครับ ก็อย่าให้มันเข้มข้นมากนะครับ ผมใช้อยู่ที่ 350 ml เหมือนกันนะครับ ก็เท่าๆกับปลาร้าเลยนะครับ น้ำปลาร้าก็ไอ้น้ำมะขามก็อย่าให้มันข้นนะครับ จนเกินไปนะครับ เอาไปแช่แล้วก็พอให้ได้น้ำออกเปรี้ยวนะครับ ก็พอนะครับแบบนี้นะ แล้วก็น้ำปลานะครับ ผมใช้อยู่ที่ 100 กรัมนะครับ หรือ ml นะครับ 1 ml นะ แล้วก็น้ำตาลทรายผมใช้อยู่แค่ 4 ช้อนโต๊ะนะครับ ก็ส้มตำปลาร้านะ ก็จะต้องมีผงชูรสนิดนึงผมใช้ผงชูรสอยู่ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ ผมจะเอาส่วนผสมทุกอย่างนะผสมลงกันนะครับ เพราะว่าทุกอย่างนี้ผมต้มสุกหมดแล้วนะครับ ก็ผสมได้เลยนะ แต่ถ้าใครกลัวที่จะว่ามันไม่สุกก็เอาไปตั้งไฟอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ พอเดือดก็พอแล้วก็เอามาผสมนะครับเอาทิ้งไว้ให้เย็นแล้วก็เอาไปตำได้เลยนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ว่าผมจะทำยังไงบ้างเนาะวันนี้เดี๋ยวผมตำส้มตำเลยนะครับ เพราะว่าเป็นเมนูที่ชอบอยู่แล้วนะครับ น้ำตาลทรายนะครับ 4 ช้อนโต๊ะนะปรุงไว้เลยนะครับน้ำปลานะครับเศษ1/4ถ้วยก็ได้หรือประมาณ100 กรัมนะครับ นี่ผมใช้100 กรัมเนาะ100 ml นะครับเห็นไหมจะใช้น้ำตาลปี๊บก็ได้นะ แล้วแต่ชอบนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่เนาะเราก็ใช้น้ำตาลทรายเพราะว่ามันจะไม่หวานจนเกินไปนะ ถ้าเป็นน้ำส้มตำนะครับปลาร้าเราก็จะไม่ให้หวานนะครับน้ำมะขามเปียกนะครับ350 ml นะครับ ก็1 ขวดปลาร้าที่เขาขายกันทั่วไปนะครับ น้ำปลาร้านี่ผมบอกไว้ก่อนนะครับ ผมต้มเองนะไปดูคลิปได้นะครับสำหรับการต้มน้ำปลาร้านะครับ หรือว่าจะใช้ปลาร้าสำเร็จรูปเลยก็ได้นะครับ นี่ หลังจากนั้นนะครับ นี่เห็นไหมน้ำปลาร้านะครับ350 ml นะครับ นี่กลิ่นนี่แบบหอมมากนะครับ นี่เห็นไหมล้างนิดนึงนะ เห็นไหมครับนี่คือน้ำสำหรับทำปลาร้าของผมนะครับนี่ได้แล้วนะนี่ หลังจากนั้นนะครับผมใช้ผงชูรสนะครับประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ ตัวนี้นะครับเราก็ใช้ได้นะครับ เราก็ใช้ ในส่วนของปริมาณที่เหมาะสมนะเดี๋ยวเราไปตำอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับเพราะว่าการทำตัวนี้นะบางคนไม่ชอบผงชูรสไม่ต้องใส่นะครับเพราะว่า มันไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะแล้วแต่นะแต่ผงชูรสนี่เป็นผงนัวนะครับ คนชอบเนาะก็ใส่ได้นะครับนี่คือเรียบร้อยแล้วนะครับนี่สำหรับ น้ำปลาร้านะครับจะทำเป็นส้มตำก็ได้หรือทำเป็นน้ำยำก็ได้นะครับ เดี๋ยวชิมรสนิดนึงนะครับ อร่อยเลยนะครับนี่รสชาติจะออกกลางๆนะครับไม่เข้มข้นจนเกินไปแล้วก็ไม่ เขาเรียกว่าอะไร ไม่กระโดดจนเกินไปนะครับเดี๋ยวเราไปตำนะครับเวลาเราตำเนี่ยเราจะใส่น้ำมะนาวเพิ่มหรือว่าเปลือกมะนาวหรือมะนาวอีกนิดนึงนะก็ทำได้ ตัวนี้เวลาเราไปยำเราก็เพิ่มน้ำมะนาวลงไปนะครับนี่ นะอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่สำหรับน้ำส้มตำปลาร้านะครับ เห็นไหมครับสูตรนี้ผมเพิ่ม กะปินะครับ1ช้อนโต๊ะนะเอาไปละลายน้ำก่อนนะครับแล้วค่อยมาใส่นะครับนี่ อันนี้เคล็ดลับนะ เราก็จะเพิ่ม สูตรของกะปิไป1ช้อนโต๊ะนะครับ ความหวานนะน้ำตาลแล้วแต่เรานะครับก็สามารถเพิ่มเติมได้หรือตอนขณะที่ไปตำนะครับเราก็สามารถเพิ่มน้ำตาลลงได้นะครับ นี่เห็นไหมครับเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้ำยำปลาร้าหรือน้ำส้มตำปลาร้านั่นเองนะครับใช้ทำยำได้ใช้ทำส้มตำได้นะครับเดี๋ยวไปดูการส้มเอาไปใช้ในการทำส้มตำได้เลยนะครับ นะครับเห็นไหม เดี๋ยวผมจะตำส้มตำเลยนะครับก็ ใช้น้ำ ที่เราปรุงสำเร็จแล้วนะครับตำนะอันนี้ผมใส่พริกแห้งนะครับนี่ เผ็ดนิดนึงนะ ใช้พริกแห้งก็ได้หรือพริกสดก็ได้แล้วแต่ชอบนะครับ นะครับ นะประมาณขนาดนี้กระเทียมใส่ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ ถั่วฝักยาว อันนี้แล้วแต่ชอบนะครับก็ใส่เยอะก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะ อันนี้ผมก็มีวัตถุดิบวันนี้มีวัตถุดิบแค่นี้นะครับ มะเขือเทศนะครับ 4-5 ลูกนะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ แล้วแต่ชอบนะ นี่ อันนี้ก็คือว่าเราปรุงน้ำสำเร็จรูปแล้วนะครับ มันก็จะง่ายสำหรับเราเนาะ ส่วนผสมสามารถเติมได้นะครับ อันนี้มะนาวใส่ได้นะ แต่ผมยังไม่ใส่เนาะ นี่ รับรองอร่อยนะครับ นี่ ผงชูรสใส่อีกก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะ แต่ผมไม่ใส่แล้วนะ เพราะว่าผมใส่อยู่ประมาณสักนี่ เห็นไหมครับ น้ำปลาร้านะ ผมจะใส่แบบนี้เลย สัก 2 ทัพพีนะ นี่ เห็นไหมครับ นี่เสร็จแล้วนะ นี่ ชิมนิดนึง ถือว่าอร่อยนะครับ นี่ แต่ว่าเราต้องใส่มะนาวนิดนึงนะครับ ถึงจะอร่อยกว่านี้นิดนึงนะ ผมจะใช้น้ำมะนาวนิดนึงนะครับ ถ้ามีมะนาวลูกใส่น้ำมะนาวลูกเนาะ เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือเสร็จแล้ว นะครับ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับส้มตำปลาร้านะครับ วันนี้ผมได้ทำสูตรน้ำส้มตำปลาร้านะ ใช้ส้มตำได้ใช้ยำทำยำได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็กดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ นะครับ อันนี้หนึ่งสูตรที่เราทำนะได้นะครับ ได้ประมาณสัก 800 ml นะครับ เกือบ 900 นะ เกือบ 1,000 นะครับ นี่ก็ได้ประมาณขนาดนี้นะครับ คุณก็สามารถทำแล้วก็เก็บไว้รับประทานได้นะครับ ใส่ส้มตำได้ ใส่ยำได้นะครับ นี่ โอเคนะครับ